นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับในช่วงนี้
ค่ะ Inside Asia นั่นเองนะคะ วันนี้มีภาพยนตร์จากทางอินเดียมาฝากกันเป็นภาพยนตร์ thriller นะคะที่มีชื่อเรื่องว่า NH10 นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับทางหลวงของที่นู่นจะเกี่ยวข้องในแง่ไหน น่ากลัวยังไงนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ NH10 คือหนัง thriller เรื่องใหม่จากประเทศอินเดียค่ะที่จะมาทำให้ผู้ชมรู้สึกขวัญผวาไปกับการเดินทางบนไฮเวย์ที่นอกจากการขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วนะคะยังมีภัยร้ายแอบแฝงให้ต้องระวังตัวกันอีกด้วยค่ะซึ่ง NH10 นั้นย่อมาจาก National Highway หมายเลข 10 นั่นเองนะคะซึ่งเป็นถนนทางหลวงของประเทศอินเดียมีความยาวถึง 250 กิโลเมตรเริ่มต้นตั้งแต่กรุงเดลีไปจนถึงชายแดนติดประเทศปากีสถานในรัฐปัญจาบค่ะ ซึ่งด้านภาพยนตร์นะคะนางเอกสาวอย่างอนุชกาชามามารับบทเป็นมีราค่ะหญิงสาวที่เคยถูกกลุ่มชายฉกรรจ์รุมทำร้ายหลังจากที่เธอเดินทางกลับบ้านเพียงลำพังคนเดียวซึ่งในครั้งนั้นเธอรอดมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยค่ะแต่ก็ทำให้สามีของเธออาจุนรู้สึกเสียใจอย่างมากที่ไม่ได้ไปรับเธอในคืนนั้นและพยายามทำให้มีราลืมเหตุการณ์ที่ไม่ดีด้วยการไปเที่ยวด้วยกันแต่แล้วเมื่อทั้งคู่หยุดพักบนถนนไฮเวย์พวกเขาก็ได้พบเห็นเหตุการณ์หญิงสาวคนหนึ่งนะคะกำลังถูกกลุ่มนักเลงรุมทำร้ายทำให้อาจุนเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้าไปหยุดการกระทำนั้นและนำพามาสู่ฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือนค่ะ
मैडम जी जाओ यहाँ से।
सर आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपकी
NH10 กำกับโดยนาดีฟซิงค่ะเตรียมเข้าฉายในประเทศอินเดียนะคะในวันที่ 6 มีนาคมนี้ด้วยเรท A หรือ Adults Only ค่ะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาที่รุนแรงทำให้ได้รับการจัดให้เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นอย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าจะได้รับเรตติ้งที่สูงเฉพาะกลุ่มผู้ชมผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็คาดหวังว่าจะก่อให้เกิดกระแสการปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนไฮเวย์ของอินเดียที่เป็นปัญหามานานหลายปีค่ะ
ครับคงจะเหมือนแบบอารมณ์แบบมีการสะท้อนแล้วก็เหน็บแนมสังคมนิดนึงเนาะ
ใช่แล้วนะคะก็หวังว่าจะได้ข้อคิดอะไรดีๆแต่คือระทึกจริงๆนะแค่เห็นเมื่อกี้นี้
นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นนะว่ายิงโอ้ยรถชนเลยรถไฟเดินหมด
ฉากบูเยอะมากเลยนะคะอ่ะน่าติดตามเหลือเกินค่ะ
ครับ